โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาล่าค่าหัวกันนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราไปหาคนฆ่าดีกว่า อ่ะผมเปลี่ยนเป็นผลน้ำแข็งนะเดี๋ยวผมจะเล่นคู่กับโพนะครับผมเนาะ อืม ชึบ โคตรดี ไปไป ไปเลยไปไป go go ตอนตอนตอนนี้ผมก็กำลังเก็บเงินไปซื้อดาบพวกดาบอ่าดาบซูซูอยู่นะครับผมนะ ก็ ก็น่าจะอีกนานเลยนะครับผมนะเพิ่งมีสองแสนเอง ตอนนี้ผมก็ได้ดาบซันไดมาแล้วนะครับผมหรือว่าซาดีนั่นเอง มันผม มีใครเป็นมือผมบ้างอะภาษาไทยไม่ค่อยถนัดเลยชื่ออะ อันนี้คือคาบูชะแต่ในนั้นมันเขียนว่ากาบูชะ อ่ะป้านั้นนั้น ไปไปใจ ชิป เล่นดาบไปดีทุกคน โพวีทูไหม เอาเล่นดาบนี้ดีกว่าลองลองใช้คอมโบดูก่อนไม่รู้ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า รู้ไหม อืม อหย่างของเขาอะ เดี๋ยวบอกนะเขาอยากให้ผมแจมอะ ไปนะครับผมเหรอ ขี่มาเถอะ มาเลย เย้เลยค่ะหัวทำไมคนนี้เขาบางจังเลย เออใช่ผมก็ลืมบอกไปผมผมยังไม่ได้ทำฮาคิสังเกต วี สอง นะคะผมนะ แต่คอมโบมันก็พอใช้ได้นะคะผมนะ โอเคตายแล้ว เรียบร้อยแล้ว เอ้ย เรียบร้อยนะครับผมอุ้ย ไว้จะอยู่ทำไมนะก็ออกเซิร์ฟหนีเลยไม่อยู่แล้ว อีกสักหนึ่งรอบแล้วกัน เขาไม่สู้แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะย้ายเซิร์ฟเหมือนกันเพราะถ้างั้นเดี๋ยวผมตายนะครับผมนะ โอเคมีสองแสนสุผลก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรดี เฮ้ยได้โค้ดมาจากไหนเนี่ย
ปิดกระจกหรือยัง
อืม โอเคครับผมแล้วก็ รู้สึกว่าเขาจะยังไม่ได้เปิดพี พี นะครับผม อืม โอ้ยโคตรตึง เล่นดาบทูชิตะซะด้วย ผมว่าต้องเสี่ยงลองลองลองเสี่ยงดูไว้ทุกคน ก็น่าสนุกอยู่นะเนี่ย อ้าว แล้วของหายไปเดียว ไอ้อย่างของเขาวะเขายังไม่ได้เปิด พี วี พี เลยนะทุกคน ยังไม่ได้เปิด พี วี พี เลย ไปดีกว่านะเดี๋ยวซื้อดีกว่าไปหาคนล่าค่าหัวต่อ go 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 อุ้ยเจอสิบ เอ็ม ลองสู้ดูไหม อ้าวผมลืมเซฟก่อนนู่นไว้โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ ไปไปไป อ้าวเฮ้ยหายตัว โอเคอยู่นี่ อ้าวเฮ้ย go go เก่งสิไปไป ขอโบคู่ใจ จะบอกว่าดาบเรียนโกคูเป็นดาบที่ผมชอบมากเลยนะครับผมนะแต่ก่อนเนี่ย ตอนแต่ตอนนี้ก็ยังชอบนะแต่ว่าแต่ผมรู้สึกว่ามันจะโดน nerf ยังไงไม่รู้อ่ะมันมันแต่ skill X รู้สึกว่ามันจะไม่ตัดไฮคีสังเกตแล้วอ่ะ มันสามารถเปิดไฮคีสังเกตหลบได้นะทุกคน ก็เลยแบบอืมไม่เป็นไรหรอกมั้งมั้ง ผมก็เริ่มไม่ชอบแล้วสิดาบเรียนโกคู มันแบบมันกากกว่าเดิมอ่ะ แต่ชีพเจ็บกว่าไว้ แต่ชีพ คาทาคุริ ว้าวชื่อเท่ดีคาตาคุริ ผมรู้แล้วว่าผมเอ้ย อืม เจนดาบคู่หูแล้วกัน มาเลย นั่งนั่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง จะดูว่านาน อ้าว เขาจะสู้แบบว่าไม่เอาข้างหัวใช่ไหมทุกคน เอ้า อันมันคืออหย่างวะ เอ้า อะไรเนี่ย เฮือตายผลโกง สิบ เอ็ม ก็งี้แหละเล่นมีมีแต่คนเล่นแต่ผลโกงนะคะผมนะ สิบ เอ็ม ขึ้นไปหรือไม่ก็ ห้า เอ็ม ขึ้นไปอ่ะ ตัวไม่เจอแต่ผลโกงๆนะ ผมไม่มีสะดวก คนโคตรขี้กะ เอาเอ้ยผิดอัน อือ ไม่โดนฮะ แบบดิจิตอลอ๋อ สู้กันไหมน้องชาย คอมโบพอได้อยู่นะเนี่ย อ้าไม่นะ ไม่อย่าหนีฉันสิอ่ะเฮ้ยตายเรียบร้อยนี่ ไม่โดนนะไม่เป็นไรเพราะผมเพราะถึงกว่าต่อให้เขากลับมาผมก็จะดักเขาอยู่ดี มาผมผมผมให้เขาย้ายเซิร์ฟเอาอะ ทางนั้นอะถ้าถ้าเกิดเขาหนีเงี้ยผมผมบอกเลยผมไม่ปล่อยแน่นอน ถ้าถ้าผมผมว่าเขาไม่น่าจะมาคาเฟ่อยู่แล้วแหละผมว่าเขาจะไปตรงอื่นมากกว่า เขากำลังวิ่งกลับมาหรือเปล่านะ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ถ้าถ้ามันกลับไปผมก็จะรีตัวกลับไปนะ เผื่อเขาจะมานี่ผมก็จะดักเอาไว้เลย ผมจะดักไม่ให้เขาไปนี่แหละ ผมดักไม่ให้เขาไปบอกเลย ชีพ ลองเขานะถ้าเขา ถ้าเขาให้ไปไหนผมก็จะไม่ไปไหนเหมือนกัน ชีพอ่าผมผมว่าผมว่าก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ยอมไปไหนซึ่งมันพูดถึงผมจะเอาเขาออกมาคนเดียวแล้วตอนเนี้ยมันในเมื่อมันหนี จึงเล็งมันเป็นพิเศษ ไปตามมันไป ผมรีตัวกลับไปดีกว่านะเพราะผมรู้ถึงไงเดี๋ยวเขาก็จะต้องกลับไปอยู่ดี หรือว่าเขาต้องย้ายเซิร์ฟนะ เดี๋ยวไปใส่นี่ดีกว่าจะได้จะได้ไอ้นี่มองเห็นจะได้มองเห็นนะครับผม จะได้มองเห็นไกลๆว่ากิลลี่ใส่เป็นอะไรเนี่ย ไหน เลี้ยวดีเอเออเหอะหายตัว ไอ้กัดอยู่ไม่ปล่อยเนี่ย มา มองเห็นแล้วมันอยู่ไหน ไม่ตู้แล้วถ้างั้นเจอเผาเหงือก ไม่สู้ สู้ตัวผิดแล้วแหละ ผมว่าคนนี้เขาเขาเล่นในมือถือนะดูดูดูจากผลแล้วว่าส่วนมาก คนคนคนที่เขาเล่นในมือถือเขาก็จะเล่นแต่ผลโกงๆนะ ไม่ใช่สิเขาเขาไม่ได้บอกผมนะ ถึงเดือเขาบอกผม จี easy มา easy กลับไม่โกงนะหลู easy แต่ผมไม่ได้ว่าเขานะผมว่าอีกคนที่เขาว่าผม ที่ผมไม่สู้กับเขาเพราะอะไรนะ เขาก็เขาใช้เผ่าเงือกไงเผ่าเงือกมันสู้ยากผมเลยไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่นะ มันสู้ยากนะสิก็เลยไม่สู้ อืมนี่นึกออกแล้ว ชิป แล้วก็แล้วก็ยังจะมารุมผมอีกโอ้โห และทีนี้จะมาท่าโอ้โหเสียเพ ทำไร จะรุมเหรอ ดูดิสามคนแล้วทำพูดแต่บ้า แค่นั้นแหละจบ จะลุมเหรอนะนั้น เออเฮ้อทำพูดลุม แต่แบบ
โอ้ยฉันมันก็ทำได้
วายผมไม่ตายวายจะลุมโหลน้องๆ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะ วาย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  เออ ไม่อ่ะคุณบับเยอะกว่า งู พี วี พี ครับไอ้น้องชาย คลิปนี้อาจจะเห็นจอด พี วี พี น้อยนะครับผมนะเพราะว่า มีแต่คนรุมอ่ะแล้วก็แบบมีแต่คนหนีอ่ะก็เลยไม่ได้สู้ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ ไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย